ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงหนุ่ยอะคูสติก้านำเพลงของคาราบาว ชื่อเพลงคนหลังเขามาฝากกันนะครับ เพลงคนหลังเขานี้ ไม่ต้องใช้คาโป้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆ คอร์ด intro ที่ใช้ก็จะมี 4 คอร์ด 5 คอร์ดนะ มี E minor มี B7 มีคอร์ด G มีคอร์ด C มี A minor มี B7 ก็ E minor การเล่นก็ไม่ยากอะไรนะครับ การเล่นง่ายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสัก ท่อน2ท่อนนะครับ เพลงยาวมาก แล้วก็มาคุยรายละเอียดเรื่องการ intro แล้วก็การเกานะครับ ดินแดนสุดแสนไกล กว้างใหญ่ สุดสายตา มีความงามเรือคณา คล้ายดังเป็นเมืองแมน หมู่ปลา ว่ายแหวกเสียงนกร้องละเลิงลำ ขุนเขา ทะมึนดำ เสียดเมฆอยู่เลียงลาย มีผู้คน อาศัยตามเชิงชายเขา ทุกค่ำเช้าหากิน ตามพื้นทราย จับสัตว์ หาปลาปลูกพืชผัก พอกันตายเพราะริมชายทานน้ำที่เชิงภู ครับเพื่อนๆ เพลงคนหลังเขาของคาราบาว ก็จะเล่นโดยประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเกามันนะวิธีการเกามัน การเกาก็จะเป็น เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบสนะครับคือสิ่งที่ผมเล่นนะครับคนอื่นจะแตกต่างจากนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแล้วแต่นะครับ เกาแล้วลงตัวจังหวะได้ก็จบนะครับ เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบสคือ pattern หรือ picking form นะครับ อย่างนี้เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบส เบส 3 2 3 1 2 3 2 เบส เป็นอย่างนี้ครับ อาจจะเกาช่วงเต็มห้องบางช่วงครึ่งห้องก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆต้องสังเกต ทีนี้เรามาดู intro ของมันนะครับ ก็แล้วแต่นะหลากหลาย สิ่งที่ผมเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ จะดึงสาย 6 1 หรือ 4 1 ก็เสียงเดียวกันนะครับจับ E minor ก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ <coughs> ดูใหม่นะครับ E minor สาย 1 กับสาย 6 ดึง จาก B minor จาก E minor ก็จะมา C I B7 นะครับ เป็นอย่างนี้ ดูใหม่นะครับ แล้วก็มา G นะครับ คือวิธีการเนี่ยมันก็จะเป็น คือเบส 1 5 แล้วก็มา 3 2 3 2 1 3 2 1 แล้วกลับมา 2 สุดท้ายมันจะเป็นงี้ จะเป็นงี้ พอเปลี่ยนคอร์ดมันก็จะ เป็น 1 2 คือสุดของแต่ละคอร์ดนะครับจะ อย่างนี้ อย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่นะครับ1 กับ 6คือลักษณะนี้นะครับที่ผมเล่นเป็นประจำก็จะเล่นแบบนี้ คนอื่นเล่นแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับดูอีกรอบนะครับผม ดินแดนสุดแสนไกล กว้างใหญ่ สุดสายตา มีความงามเหลือคณา คล้ายดังเป็นเมืองแมน หมู่ปลา ว่ายแหวกเสียงนกร้องละเลิงลำ ขุนเขา ทะมึนดำ เสียดเมฆอยู่เลียงลาย มีผู้คน อาศัยตามเชิงชายเขา ทุกค่ำเช้าหากิน พื้นทราย จับสัตว์ หาปลาปลูกพืชผัก พอกินตายเลาะริมชายทานน้ำที่เชิงภู มีใบบอกจากทางการให้ย้ายบ้านไปหลังเขา จะสร้างเขื่อนเพื่อบรรเทา เอาน้ำใช้ยามกันดาร แหล่งน้ำอันอุดม สารสมสู่หลังเขา น้ำจากเขื่อนท่วมนาเราบอกกล่าวหลายคน เลี้ยวแล เจริญแล้วมีเขื่อนกันเก็บกัก น้ำ มีสนามกอล์ฟสวยเป็นหลักฐาน บังกะโล ใหญ่โต ทั้งบ้านพัก พนักงาน เป็นสถานพักผ่อนของคนเมือง เขา เขาด้วยน้ำตาคน ที่แสนจนทนยากลำบากใจ เจอแรงฝนก็ทนทุกข์นิรันดร์ไป คือความหมายที่กล่าวถึงคนหลังเขา คือความหมายที่กล่าวถึงคนหลังเขา คือความตายที่มาถึงคนหลังเขา ครับเพื่อนๆเพลงนี้ยาวมากๆเลย <coughs> วิธีการเล่นก็ลักษณะเนี้ยครับ ลักษณะนี้เอง ไม่น่าจะยากอะไร ก็ ลองเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆลุงหนุ่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับผม